ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนวันนี้พาทุกท่านมาชม พื้นที่อีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินที่ต้องการที่จะขาย คือแปลงด้านขวามือของธารานี้นะครับ เนื้อที่ 13 ไร่ 13 ไร่นะครับ ตรงนี้ต้องการขายราคาไร่ละ 1,500,000 บาท นะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จ ติดถนนสาธารณประโยชน์ ถนนคอนกรีตนะครับ เส้นทาง ลัดระหว่างถนนหมายเลข 3079 นะครับ ผ่านหน้านิคม อุตสาหกรรม 304 นะจากตรงนี้ออกไปถนนหมายเลข 3079 ประมาณ 400 เมตรนะฮะตรงนี้ออกไป และก็จากตรงนี้ออกไปหน้านิคมอุตสาหกรรม 304 อำเภอศรีโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หน้านิคมต้องออกไปถนนหมายเลข 3079 นะครับ ซึ่ง จุดเริ่มต้นของถนนหมายเลข 3079 นี่ครับ ตัดออกมาจาก หมายเลข 359 นะฮะ 359 วิ่งตรงมานะครับ ผ่านนิคมอุตสาหกรรม 304 ผ่านอำเภอศรีมหาโพธิ์ไปสิ้นสุดที่ ในตัวเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็น ถนนทางหลวง ที่กำลัง พัฒนานะครับตรงนี้ ติดกับโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะ ทั้ง ตรงฝั่งตรงข้าม และก็ ท้ายแปลงฝั่งนี้ ด้านข้างของพื้นที่ ให้เช่าทำสวนส้มโอนะฮะตรงนี้ แนวเขตก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยครับหมุดพึ่งรางวัดมา หมาดๆเลยนะฮะแล้วก็ยิงตรงไปจนชนนู่นเลยครับ เห็นหลังคาบ้าน จัดสรรไหมครับ ฝั่งนู้นเลยถึงฝั่งนู้นนะครับ เกือบ200 เมตร 200 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวธาราจับ GPS ให้ท่านได้ชมอีกทีนึงนะแต่หน้ากว้างนี่ประมาณ 95 เมตร หน้ากว้างประมาณ 95 เมตร และก็ถ้าเราออกไปฝั่งนี้ จะออกไปบริษัท เทมมะแคนนอนโคอิโตะนะครับในนิคมอุตสาหกรรม 304 ฝั่งตรงข้ามนี้เขาตีแปลงไว้ทำโครงการบ้านจัดสรรหมดแล้วนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องถมมากนะครับ ประมาณ 30 เซนน่าจะได้นะครับ ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณ 30 เซน หน้ากว้าง 95 เมตร ไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้าแรงสูงผ่านนะครับ ระบบสาธารณูปโภคนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา อินเทอร์เน็ต มี เส้นนี้นะครับ เวลาช่วงเลิกงานนะครับ พนักงาน จากโรงงานนะครับ ช่วงเวลาคับขันเวลาเข้างาน 6 โมงถึง 8 โมงประมาณนี้ครับ แล้วก็ช่วงเลิกงานประมาณบ่าย 3ถึง ถ้าทำโอก็ประมาณถึง 2-3 ทุ่มนะฮะ เส้นนี้จะมี รถพนักงานนะครับ สัญจรไปมาเยอะทีเดียว นะครับเป็นเส้นทางลัดเข้าไป IP7 นิคมอุตสาหกรรม 304 มีหลายโรงงานฮะ จากตรงนี้ไปเนี่ย ประมาณ 2 กิโลเมตรก็ถึงเขตโรงงานแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายเนี่ยตามผังเมืองนะครับ เป็นโซนสีม่วง นะสามารถสร้างโกดังสร้างโรงงาน เครื่องจักรแรงม้าสูงๆได้นะครับ ตรงนี้พัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์ได้นะ แล้วก็เป็นบ้านจัดสรรนะครับ เป็นโกดังเป็นโรงงานได้นะครับ พักทำโกดังพักสินค้าแล้วก็ทยอยเข้า นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีน นิคมอุตสาหกรรม 304 ได้เลยไม่ไกลนะฮะตรงนี้ เป็นแหล่งชุมชนนะฮะโครงการบ้านจัดสรรนี่ขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นแล้วก็ขายหมดนะครับ มีหลายโครงการทีเดียวตรงนี้พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ เนี่ยโครงการบ้านจัดสรรนะฮะเตรียมขึ้นอีก2ไร่ตรงนี้นะครับทางเข้าเขาอยู่ฝั่งนู้น นะที่เราเดินมานี้ไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับ เป็นทางที่ของแปลง13ไร่นี่ นะครับเขาตีแปลงไว้แล้วเนี่ยหนึ่ง เนี่ยเป็นหมุดเป็นหมุดเนี่ยฮะหมุดที่ดิน ขึ้นบ้านจัดสรรอีกแล้วนะฮะ ขึ้นได้นะครับไม่ต้องถมมากตรงนี้ ธาราพาเดิน ชมรอบแปลงไปเลยนะฮะ นะครับฝั่งตรงข้ามเป็นสวนส้มโอ อันนี้เพิ่งปลูก ฝั่งนู้นเก็บผลผลิตได้แล้ว สภาพแวดล้อมด้านข้างนะฮะ ตรงนี้ไป ตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ประมาณ 4 กิโลเมตรนะฮะ ศูนย์ราชการสถานีตำรวจ เทศบาลแล้วก็ อบต.นะฮะอยู่ตรงนั้นนะครับประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นิทาเดินมาแปลงของสวนส้มโอแล้วนะฮะ ขุดร่องนะครับ แต่ไม่มีน้ำ น่าจะสูบน้ำมาจากบ่อขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ มีร่องขุดร่องอยู่นะฮะใช้ได้เฉพาะฤดูฝน ร่องตรงนี้มีน้ำเล็กน้อยตอนนี้ เมื่อก่อนนี้ให้เช่าปลูกมันนะฮะแต่ตอนนี้เจ้าของไม่ให้เช่าแล้ว ต้องการปล่อยขายเลยนะฮะตรงนี้แปลงนี้ 13 ไร่ สามารถพัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์ด้านหน้านะครับและด้านหลังเป็น พื้นที่บ้านจัดสรร นะฮะก็ได้ หรือว่า ซื้อไว้เพื่อเป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้นะครับ อนาคตโซนนี้ หนาแน่นไปด้วย ประชากรที่มาทำงานในโรงงานแน่นอนนะ โรงงานขึ้นใหม่ก็มีนะครับในนิคมอุตสาหกรรม 304ทำเป็นสวนป่าก็ได้นะครับสวนป่าในชุมชนถ้าเกิดว่าท่าน มีงบประมาณเยอะนะครับ ตรงนี้พัฒนาเป็นสวนป่าแบบ อนาคตนะฮะ ทำเป็นรีสอร์ทเชิงธรรมชาติ นะทำเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ พนักงานในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ เสาร์อาทิตย์วันหยุดเขามาแน่นอนนะ โซนนี้ไม่ค่อยมีที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่นะฮะ นี่ แต่ว่าก็ต้องใช้งบประมาณตาม พื้นที่ตามราคานะฮะ ลองแวะมาชมได้ครับเผื่อตรงสเปคท่าน ทุกท่านนะฮะที่รับชมอยู่ขณะนี้นะฮะเผื่อตรงสเปคก็ลองแวะมาชมได้นะครับหรือว่าทักไลน์ธารามาได้นะครับทักเบอร์โทร ไลน์นะฮะ มีหลายช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรก็ติดต่อที่ได้ที่เบอร์ 0860188856 08601ตอง856ครับหรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 ธาราสังหาปราจีนนะครับ ยินดีที่จะพาทุกท่านเข้าชม พื้นที่จริงนะฮะ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชม และกดติดตามช่องธาราอสังหาปราจีนนะครับซื้อขายที่ดินปราจีนบุรีสระแก้วนครนายก นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับฝากธารามาได้นะฮะธาราช่วยขายนะครับเผื่อแปลงของท่านอาจจะไปตรงสเปค ท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามรับชมช่องธารานะฮะเผื่อตรงสเปคซึ่งกันและกันนะฮะราคาซื้อขายตรงกัน นะฮะ ก็สามารถที่จะจบกันขายได้นะครับฝากมาได้เลยนะครับ ธารายินดีที่จะ ไปรีวิวนำเสนอ และก็อัปโหลดลงช่อง YouTube นะฮะตรงนี้ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายพลามัยแข็งแรง ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับมีลูกค้าทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศนะครับมาสั่งสินค้าของท่านให้เป็นที่รู้จัก ของ คนทั่วโลกนะครับสินค้าของท่านนะฮะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องร่ำรวยร่ำรวยนะฮะ มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน เจริญเติบโตทั้งครอบครัวทั้งญาติพี่น้องนะครับมีเงิน มีทองเงินได้นองทองได้มาทุกท่านครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ